สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ก่อนเกมกับพามเป็นเด็กผีประจำวันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีฟุตบอลมาวิเคราะห์ให้ฟังกัน สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ ประกอบไปด้วยฟินแลนด์พรีเมียร์ครับ คู พี เอส พบกานิสตันฮิลชิงกิ และอีก สอง คู่เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกาเรอัลมาดริดพบกับยูเวนตุสแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับมอนเทรซึ่งก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ทั้ง สาม คู่นะครับ ผมฝากครอบครัว TheChampioans community ฟุตบอลที่แม่นยำที่สุดในขณะนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี เจ็ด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  ตามที่เห็นหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ โอเค เราเริ่มกันที่ฟินแลนด์พรีเมียร์ครับ คู พี เอส พบกานิสตันฮิลชิงกิ คู่นี้แข่งกัน สี่ทุ่มนะครับ คู พี เอส ปัจจุบันนี้อยู่อันดับที่ สอง ของตารางครับ แข่ง สิบสี่ นัดมี ยี่สิบหก คะแนน ส่วนกานิสตันครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางแข่ง สิบสอง นัดมี สิบหก คะแนน ในส่วนของ คู พี เอส เนี่ยพวกเขามีแต้มเท่ากับอินเตอร์ตูคูนะครับ แต่ว่าแข่งมากกว่า สอง นัด ถ้าลงเล่นนัดนี้จะเท่ากับพวกเขาแข่งมากกว่า สาม นัด ถ้าชนะไม่ได้เนี่ย แล้วอินเตอร์ชนะที่เหลือจะโดนทิ้งไปห่างพอสมควรนะ ฉะนั้นวันนี้จำเป็นต้องชนะนะครับ ทีนี้เราไปดูฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่กันครับ คู พี เอส ใน ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง สอง นัดล่าสุดชนะนะครับ ส่วนกานิสตันครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง สาม นัดล่าสุดไม่แพ้ใครนะ ห้า นัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ เป็น คู พี เอส ชนะได้ สี่ นัด แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง นัด ฟอร์มโดยรวมเนี่ย คู พี เอส ก็ดีกว่านะครับ ฤดูกาลนี้ คู พี เอส เหนือกว่า แล้วก็การเจอกันเอง คู พี เอส ก็ดีกว่า ฉะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้ คู พี เอส จะชนะได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ ไปลุ้นเม็ดสองเอานะ ต่อที่คู่ที่สองครับ เราไปกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะครับ เริ่มกันที่คู่เรอัลมาดริดพบกับยูเวนตุส คู่นี้แข่งกันตีสองนะ มาดริดเนี่ยก็เป็นทีมจากสเปนนะครับ ส่วนยูเวนตุสจากอิตาลีเนาะห้านัดล่าสุดของเรอัลมาดริดนะครับ พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะ โดยแบ่งเป็นชนะ สี่ นัดและเสมอ หนึ่ง นัด ก็คือเสมอในนัดแรกของรายการนี้กับอัลฮิลาลนะครับ ส่วนยูเวนตุสครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาเพิ่งจะมาสะดุดในนัดล่าสุดที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอย่างขาดลอย สองต่อห้า ที่เหลือก่อนหน้านั้น สี่ นัด พวกเขาชนะรวดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ห้า นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะ ฟอร์มกันเจอกันเองครับ คู่นี้ครับ มาดริดชนะได้ สาม นัด แล้วก็ยูเวนตุสชนะไปได้ สอง นัด โดยรวมถือว่าสูสีกันนะครับ จริงๆยูเวนตุสเองเนี่ยก่อนจะมาแพ้ซิตี้อ่ะผมบอกเลยว่าพวกเขาฟอร์มดีมากนะ ชนะแล้วก็ชนะได้สวยด้วยนะครับ แต่ว่าการแพ้ในเกมล่าสุดก็ทำให้โมเมนตัมและความมั่นใจหายไปพอสมควร และถ้าเราเทียบกับคุณภาพผู้เล่นเนี่ยยังไงมาดริดก็ยังดีกว่านะ ช่วงนี้มาดริดก็มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สอง นัดล่าสุดพวกเขาก็ชนะได้และยิงได้อย่างน้อยนัดละ สาม ประตู แต่คู่เนี้ยผมดูแล้วยูเวนตุสเองก็มีทีเด็ดนะครับ ผมเชื่อว่าคู่นี้มาดริดเฉือนได้นะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยผมมองว่าสกอร์สูงดีกว่า แต่ถ้าจะเลือกทีมใดทีมหนึ่งมองไปที่เรอัลมาดริดครับ ต่อด้วยคู่สุดท้ายครับ ยังคงเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่สหรัฐอเมริกานะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับมอนเทรคู่นี้แข่งกัน แปดโมงเช้านะ ดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับ ส่วนมอนเทรจากเม็กซิโกนะ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ดอร์ทมุนด์ครับ ห้า นัดล่าสุดพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เป็นการเสมอในเกมแรกกับฟูมินิเซ่นะครับ แล้วก็ สอง นัดล่าสุดพวกเขาชนะรวดเลยนะ ส่วนมอนเทเรครับห้านัดล่าสุดพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด แต่ในรายการนี้พวกเขาเสมอ สอง นัดแรกและชนะในนัดสุดท้ายยังไม่แพ้ใครนะ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่ถ้าเราอ้างอิงจากฟอร์มปัจจุบัน อ้างอิงจากคุณภาพผู้เล่น แล้วก็ความมั่นใจโมเมนตัมต่างๆ ผมมองว่าดอร์ทมุนด์กำลังอยู่ในช่วงที่ดีกว่า และคุณภาพที่ดีกว่าจะทำให้ดอร์ทมุนด์เอาชนะได้ครับ ผมเชื่อว่าดอร์ทมุนด์จะเฉือนชนะได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะครับ สรุป สาม คู่วันนี้ครับ คู พี เอส กานิสตันมองไปที่ คู พี เอส ครับ เรอัลมาดริดยูเวนตุสมองไปที่เรอัลมาดริดแล้วก็ดอร์ทมุนด์มอนเทเรมองไปที่ดอร์ทมุนด์ครับ สุดท้ายผมฝาก TheChampioans ไว้กับทุกคนอีกครั้งนึงนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะ